โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
It's a gift. Do you like it?
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกิน Keera สกินนี้กันนะ ก็เป็นสกินชุดว่ายน้ำ ก็มาในกิจกรรมกล่อง Legend นะเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปหากันได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ โอเคครับ แต่สกินนี้เราก็จะบอกก่อนว่าเป็นสกินที่สวยนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆด้วย ก็เป็น ก็เป็นสกินที่น่ารักนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปสุ่มหาในกิจกรรมได้นะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องบอกก่อนเนาะ คลิปมันมีปัญหา เราเลยต้องไปโหลดจากอย่างนี้มา ก็มาดูกันแล้วกันเนาะ สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นไงกันบ้าง สำหรับเกมนี้เราก็เริ่มมาด้วยการเป็นป่าใช่ป่ะ เราก็ไปจัดการ creep ต่างๆเสร็จ เราก็ไปจัดการ creep อีกฝั่งหนึ่ง นี่ได้ red buff มาแล้ว แล้วเราก็จะไปช่วย นี่แน่ ฮึบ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 อเลน เย่ ได้อเลนเลย <laughs> เราจะบอกว่าเราอะพอเป็นสีแดงอะเราก็จะเริ่มเข้าใจผิดว่าเราสีอะไรนะ แล้วนาตายาก็เป็นศพถัดไป อื้ออะอเลนก็เป็นศพถัดไปไหมเอ้ย ได้ด้วย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อ เฮ้ย พอเป็นสีแดงเราคิดว่าตัวเองเราไม่ใช่ฝั่งดีเลยฮะ คือฝั่งตัวโกง โอ้ยซาต้า ซาต้า ซาต้าโหดมาก ไป ฮึบ เฮ้ย โหดมาก นี่เนี่ย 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 ได้ซาต้าปะ ได้ซาต้า เย่ <laughs> ไป ไปต่อ เฮ้ย ตอนนี้เรากำลังจะตี Abyssal Dragon แล้วฝั่งนั้นก็มากวนเว้ย เราก็เลยแบบจะจัดการใช่ปะ เฮ้ย นี่เนี่ย เยี่ยม เปล่า เราตาย <laughs> ใช่ว่ามันดูสับสนนะ พอดูในโหมดเนี้ย โอเค เรามาโหมดต่อไป เราก็จัดการนาตายาใช่ปะ ก็ได้แหละ <laughs> โอเค แล้วก็ไปต่อ นี่ แล้วก็ได้เทลต่อ ไม่ธรรมดา <laughs> แล้วตีป้อม เยี่ยม ไปต่อ ปึ๊บ เอ้ยเอ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง กลัว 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 เกือบโดนแล้วไม่ล่า เอาอีก เอื้อ แล้วเราก็ไม่รอดซาตาแน่เลย <laughs> และในช็อตต่อไปเราก็เจอซาตาอีก แย่แล้ว ไปแล้ว <laughs> เร็วมาก เราก็เลยมาเคลียร์ creep ดีกว่า ไม่ยุ่งกับใครละ เฮ้ยเหนื่อย เราก็เคลียร์ creep ป่าต่อ แล้วก็ตีป้อมเป็นหน้าที่ เอ้ยเหนื่อย แล้วก็ตี Abyssal Dragon ก็เป็นหน้าที่ของป่าเนาะ แล้วเราก็มาจัดการสักตัวหนึ่ง เช่นซาต้าเราแค้นแกมานานแล้วเว้ย เราก็มาจัดการคิริโตะต่อ โอ้ยแต่เลือดเราไม่ไหวอะแต่ เฮ้ย อีกนิดเดียวเอง ได้ เดี๋ยวเราเข้าเอง ฮึบฮึบจิ๊บเอ้ย ไม่ถึง เดี๋ยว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 รอด้วย รอด้วย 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 เอือได้ด้วย เยี่ยม เก็บหมดด้วย เย้ เฮ้ย เหนื่อยอะเอือโอเค มาช็อตต่อไปเราก็ตีป้อมแตกเนาะ ในช็อตนี้จริงๆเราก็ควรจบได้ปะ แต่ก็ยังไม่จบ เฮ้อดูดิเวลาเหลืออีกตั้งเยอะนะหนึ่งตั้งหลายนาที เออ ไปต่อ ฮึบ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 เฮ้ย เยี่ยม เก็บไปได้หนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปต่อในช็อตต่อไป เออ โอเค เราก็ตีป้อมไปเนาะเฮ้ยเนี่ย เนี่ยเราเกือบกำจัดป้อมเกือบสามทิศแล้วอะอีกนิดเดียวเอง ป้อมตรงกลางนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการเนาะนี่ก็จัดการ โอ้ย มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เบื่อมาก ดีนะมีแช่แข็ง ชีวิตเลยรอด เฮ้ย โอเค เดี๋ยวไปต่อในช็อต อุ้ย ซาต้าอีกแล้ว ไม่มีแช่แข็ง แย่อีกแล้ว เบื่อซาต้าจังเลย เอื้อ แล้วเราก็โดนเก็บหมดทั้งทีม เฮ้ย เศร้าอ่ะ <laughs> ในช็อตนี้ก็โดนอีก ไม่ เรามีแช่แข็ง แต่ก็หนีไปนู่นแล้ว <laughs> กล้องมันตัดไวมากเลยในโหมดเนี้ย โอเค เดี๋ยวไปต่อ ฮึบ เดี๋ยวเราจะจัดการเทล แค้นมานานแล้ว เดี๋ยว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  นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวซาต้าอีกแล้ว เบื่อมาก เอื้อ โอ้ย อีกนิดเดียวเอง ไม่ไหวอะเลือดเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนละกัน เฮ้ย เหนื่อย ไป เทลในนี้เราก็ต้องจัดการเทลปะเออก็คือเราโดนเทลฆ่า เศร้า แล้วก็โดนเกมเก็บทั้งทีมไหม ก็โดนเก็บทั้งทีมไปอีก โอ้ย จังหวะนี้เศร้ามากเลย แต่โชคดีนะ แวนกับมีน่ายังมียังเกิดทันไง เลยแบบเออ จัดการได้ เยี่ยม ชึบ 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 แต่ทีเนี้ยก็ต้องมาวัดใจระหว่างดาร์ก กับมีนะ ก็สุดท้ายเขาก็จัดการได้ก็โอเคไป โอ้ย จังหวะนี้โคตรลุ้นนะจริงเกมเนี้ย เล่นตั้งหลายรอบจริง ช็อตนี้น่าจะเป็นช็อตที่โอเคสุดละเอ้ย เทล เราแค้นแกมานานแล้ว ขอจัดการหน่อยเถอะ ยังไม่ตายใช่ไหม ไล่ เยี่ยม <laughs> ฮ่าฮ่า เราได้คิว ให้ต่อ เฮ้ย ในจังหวะนี้ก็ควรจบได้แล้วเนาะ ฮึบ เอ้ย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  โหดเกิน โหดเกิน คิริโตะ เออ เยี่ยม แล้วเราก็ได้คิว เฮ้ย เหนื่อย แล้วเราก็ชนะ <laughs> ตลกมาก โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เพิ่งหัดตัดแหละ ไม่รู้เป็นไง ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ คิดเห็นไงกับสกินนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เฮ้ย เหนื่อย โอเคครับ อันนี้ก็เป็นสถิติเนาะ แล้วก็ไอเทมในเกม อันนี้เป็นรายละเอียดในเกมเนาะ ก็สำหรับเกมนี้เราก็ เอออยู่ฝั่งขวาเนาะ เรามองฝั่งซ้ายแกว่า ชินอ่ะ ที่จริงเราเป็นฝั่งสีแดงเนาะ ก็สำหรับเกมนี้เราก็สร้างความเสียหาย สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับความ สิบสาม รับความเสียหาย สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้า teamfight สิบเก้า ครั้งนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย ชอบคลิปแบบนี้ไหมอ่ะ เราก็เพิ่งหัดตัดกันไม่รู้จะโอเคเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ถ้าต่อตัวต่อไปเป็นฮีโร่ตัวไหนก็เดี๋ยวคอยดูกันเนาะ แต่ถ้าอยากให้ดูตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เผื่อเราเล่นได้แล้วมี skin เดี๋ยวจะมาโชว์กันนะครับ โอเคครับ งั้นไปละ บาย